สวัสดีค่ะ พบกับแพทย์อีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ iMobile เจอจับแจกปี สอง ค่ะ และวันนี้เนี่ยนะคะ แพทก็มาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีกับเราค่ะ ผู้โชคดีของเราวันนี้อยู่ที่ไหนนะ นั่นไงเจอแล้วค่ะ และตอนนี้แพทก็เจอผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอครับผม
พี่เอคะอยู่ในศูนย์ iMobile ต้องซื้อ iMobile แน่นอนเพราะอะไรคะ
เอ่อสะดวกใช้ง่ายและราคาไม่แพงครับผม
คุ้มสุดๆแบบนี้ต้อง iMobile เท่านั้นค่ะ และวันนี้พี่เอของเราก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีกับ iMobile เจอจับแจกปี สอง ค่ะ รับไปเลยนะคะ iMobile iStyle เจ็ดจุดแปด ดี ที วี จาก iMobile ดี ที วี Series ค่ะ ที่สามารถทำให้คุณเนี่ยนะคะ ดูดิจิทัลทีวีบนมือถือได้โดยไม่ต้องง้อเน็ตเลยค่ะ รับไปเลยฟรีๆค่ะ และสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ แพทก็ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้ว แต่คราวหน้าจะเป็นใครต้องรอลุ้นกันให้ดีๆค่ะ